ที่ยวอะไร แล้วก็ ในส่วนของลิ้นจี่นะผมว่าตอนนี้ลิ้นจี่ของอำเภอแม่ใจเนี่ยเป็นแพงที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งนะโอเค ก็มีเรื่องที่จะมาพูดพบปะกับทุกท่านแล้วก็มาชี้แจงแล้วก็เรื่องที่เป็นปัญหาของ อำเภอนะครับที่ท่านทุกท่านได้ร่วมกันคิดแล้วก็เสนอปัญหามาเนี่ยอันสิ่งไหนที่ทางจังหวัดไปทำได้ก็จะทำ ในอยู่ในอำนาจอยู่ในวิสัยของจังหวัดที่ทำได้แต่ถ้าไม่อยู่ในอำนาจอยู่ในวิสัยของจังหวัดก็เสนอส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นประเด็นในเรื่องกฎหมายนะครับถ้าเป็นเรื่องกฎหมายก็ต้องไปหาเจ้าของกฎหมายที่เขามีอำนาจในเรื่องนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางจังหวัดจะประสานงานให้ วันนี้ก็รบกวนเวลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ได้มาเจอกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเจอกันต่อในคราวหน้าๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับฐานะนายอำเภอนะครับจะได้มอบของที่ระลึก ครับเรียนเชิญ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ปกนั้นนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับผมตอนนี้ก็
เรียนเชิญนายกด้วยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะการมอบนโยบายของ
นายกทุกท่านนะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
กำนันทุกตำบลครับ
ที่ได้มามอบให้กับ คณะทำงานนะข้าราชการผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นของอำเภอแม่ใจนะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพิธีมอบการของที่ระลึกนะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเขาก็ได้ทราบได้รู้ได้หันกันไปถ้าใครได้ติดตามคลิปนี้แล้วก็
เชิญหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดเลยนะครับร่วม ถ่ายรูปที่ระลึกร่วมกันนะครับ
เราจะได้ทราบรายละเอียดการแนวทางการพัฒนาอำเภอแม่ใจของเราไปพร้อมๆกันแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้ามีอย่างมาอัปเดตในการพัฒนาอำเภอแม่ใจแหมก็อย่าลืมคอยติดตามในช่อง G.Folk Sport ของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในฝั่งหลังจากนี้นะครับขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับได้